ครับ สวัสดีครับพี่น้อง FC ทางช่อง สู้ขู่สุคนนะครับ อ่ะที่นี่ แอดจะพา ไปติดตาม ลาวพัฒนากันนะครับลาวพัฒนา อ่ะลาวพัฒนาของ นะครับ ของวันพุธเด้อพี่น้องวันพุธนะครับวันพุธ ที่ 4 ตุลาคมนะครับ2566กันนะครับ2566กันนะครับ2566เอ้าใช่หมึกสีแดงตัวพี่น้อง FC โอ้ประทานโทษนะครับ หมึกสีแดงเด้อนะครับ2566นะครับ กับลาวพัฒนากันนะครับ ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้อง FC มันมืดนะครับ ต้องใส่แสงกันนะครับ ลาวพัฒนากันนะครับ ลาวพัฒนา ของวันพุธที่ 4นะครับ มาแล้วครับผม ปู่07นะครับพี่น้อง FC ปู่07นะครับ ปู่07แยกบนแยกล่างนะพี่น้อง FC แยกบนแยกล่างกันนะครับ บนเป็นบนล่างเป็นล่างนะครับให้บนลงล่างให้ล่างขึ้นบนนะครับฉะนั้นแล้วพี่น้อง FC เอาไปนะครับ พิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ พิจารณาเบิ่งนะครับ สงสัยแอดเขียนผิดแต่พี่น้อง FC นะครับ เอาของปูลงล่างเอาของ ล่างขึ้นบนนะครับของปูกันนะครับ ก็เลย ผิดกันนะครับฉะนั้นขอโทษขออภัยหลายนะครับ บางทีมันก็ลงก็ลืมกันนะครับพี่น้อง FC นะครับทำงานทั้งวันจันทร์ค่ำนะครับ เอาครับผมผลออกหวยลาวกันสะก่อนเนาะ ว่ากันไป ผลออกหวยลาวเลข6ตัวพี่น้อง FC บางท่านอาจจะยังบ่รู้ นะครับว่าหวยออกตัวใด นะครับ หวยออก729 862 729 862กันนะครับ นี่ครับคือ ผลออกนะครับผลออกหวยลาวกันนะครับ เลข3ตัวกับ862เลข2ตัว98นะครับ98นะครับ เอาฉะนั้นพี่น้อง FC นะครับ พี่น้อง FC ก็เอาไปนะครับเอาไป พิจารณาเบิ่งนะครับ ว่าหวยออกตัวใดเราไปเฮ็ดคำนวณกันนะครับ ทีนี้มาเบิ่งหลักฐานนะครับหลักฐานของปู่โคราชกัน ขยับไปอีกนิดนึงนะครับพี่น้อง FC จะได้เปรียบเทียบกันนะครับ นี่คือหลักฐานนะครับหลักฐานของปู่ โคราชกัน เอาปู่07ประทานโทษครับผมปู่07นี่ที่เว้าตดนะครับ <laughs> ปู่07นะครับ ปู่07ให้วิ่งบน4นะครับวิ่งบน4เลขวิ่งบ่เข้านะครับ จับคู่นะครับ62มีแต่69 86นะครับ94บ่เข้านะครับบนหลุดไปเด้อพี่น้องบนหลุดไป นะครับ ข้างล่างให้วิ่ง2เลขวิ่ง2นะครับเข้า2ให้ล่าง2แต่มาขึ้นบนนะครับให้ล่าง2มาออกบนนะครับเลขวิ่งเด้อ ให้ข้างล่างแต่มันออกบน2นะครับ62นะครับ ที่นี่มาเบิ่งจับคู่นะครับ จับคู่ของปู่ จับให้20นะครับ20เอา26โอ้ยเนาะ26แต่ออก62นะครับข้างบนออก862ปู่จับให้ล่าง26เข้าตัวกลับแต่ไปออกบนนะครับ พี่น้อง FC พิจารณาเอาเด้อ นะครับ ปู่ให้ล่างขึ้นบนให้บนลงล่างนะครับ พี่น้อง FC บางท่านคงจะเข้าใจนะครับจับทิศทางถูกแล้ว จับทิศทางถูกแล้วก็ นะครับเอาบนเป็นล่างเอาล่างเป็นบนเลยพี่น้อง FC <laughs> นะครับเพราะว่า ประมาณนี้นะครับ เอาทีนี้มาเบิ่งกันเพื่อบ่เป็นการเสียเวลากันนะครับ ไปกันเลยครับจวดจัดฟาดบึ้มกันเลยพี่น้องมันค่ำแล้วเนาะค่ำแล้วนะครับพี่น้อง FC มืดค่ำแล้วนะครับยุงก็เริ่มหลายแล้วพี่น้อง FC นะครับ เอานะครับ ของปู่07นะครับบนเป็นบนล่างเป็นล่างนะครับพี่น้อง งวดนี้ปู่ให้วิ่งนะครับ วิ่งรูดนะครับรูดบน นะครับวิ่งรูดบน4ตัวเดียวนะครับ4ตัวเดียวนะครับ วิ่งรูดบน4นะครับบนคือ4นะครับ4ตัวเดียว นะครับ เอาทีนี้มาเบิ่งจับคู่นะครับจับคู่ไปกันได้พี่น้อง FC บ่ต้องรอกันนะครับ 14นะครับ14ชนกันหลายสำนักนะพี่น้องเนาะ นะครับ15นะครับ16อ่ะ16ก็ชนกันนะครับ24 25 26นะครับ6คู่แล้วครับบนนะครับผมมีตัวเน้นนะครับผมมีตัวเน้น จะวิ่ง4ตัวเดียวนะครับ วิ่ง4ตัวเดียวพี่น้องจะเอาแต่4 1 4 2 4ก็ได้ หรือจะเอาติด1แล้วแต่พี่น้อง FC นะครับ เอานี่คือบน6คู่ให้วิ่ง4ตัวเดียวนะครับ เอาทีนี้มาเบื้องล่างนะครับมาเบื้องล่างนะครับ ล่างนะครับวิ่งล่าง วิ่งล่างนะครับวิ่งรูดล่างนะพี่น้อง FC เริ่มเขียนนะครับวิ่งรูดล่าง นะครับ0ตัวเดียวนะครับวิ่งรูดล่าง0นะครับ ล่างวิ่ง0ตัวเดียวนะครับมาอยู่0ตัวเดียวนะครับนี่คือล่าง อ่ะบนเป็นบนล่างเป็นล่างเด้อครับเด้อบนเป็นบนล่างเป็นล่างนะครับของปู07กันนะครับ จับคู่94 95 96นะครับ94 95 96 0มาที่นี่ นะครับ0มา ก็จะเป็น04นะครับ05 06นะครับพี่น้อง FC นะครับ ครับพี่น้อง FC นี่ครับเอาให้เบิ้งเปรียบเทียบกันก็ได้พี่น้อง FC เบิ้งเปรียบเทียบงวดที่ผ่านมานะครับ ปูให้บนลงล่างให้ล่างขึ้นบนนะครับ นี่ครับพี่น้อง FC กันนะครับ เห็นกันบ่เนาะเห็นกันชัดเจนบ่นะครับพี่น้อง FC เห็นกันชัดเจนนะครับ นี่ของเก่านะครับนี่ของใหม่ หลักฐานของเก่านะครับ ให้พี่น้อง FC เบิ้งนะครับเบิ้งได้เด้อนะครับแอดเอามาเปรียบเทียบกันอยู่นะครับ แม่นบ่ว่าเอามาเปรียบเทียบนะครับ ของเก่าเอามาเปรียบเทียบกับของใหม่ นะครับ ของเก่าหัน เข่าล่างให้ล่างวิ่งล่าง2แต่ไปออกบนนะครับไปบนนะครับ26ตัวกลับ ทางบนออก62นะครับ ของใหม่นะครับให้วิ่งบน4ทั้งหมดมี6คู่กับมี1 4 2 4 1 5 2 5 1 6 2 6นะครับ ส่วนล่างให้วิ่ง0 9 4 9 5 9 6 0 4 0 5 0 6นะครับเอาแคปหน้าจอกันเอาไว้นะครับแคปหน้าจอกันเอาไว้ นะครับเอาไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งชอบใครเอาบ่ชอบก็ผ่านเป็นแนวทางกันเท่านั้นเด้อพี่น้อง